าสนาพิธีเรื่องการแสดงตนเป็นพุทธมามะกะในการแสดงตนเป็นพุทธมามะกะสำหรับเยาวชนคนไทยนี้นอกจากจะเป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วยังถือเป็นหน้าที่สำคัญของทางโรงเรียนด้วยคือแต่ละโรงเรียนจัดให้มีการประกอบพิธีให้นักเรียนได้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะ รวมกันเป็นหมู่คณะโดยเลือกหาวันที่เหมาะทำกันอย่างน้อยปีละครั้งสำหรับระบีบพิธีในการแสดงตนเป็นพุทธ,ธมามะกะศนั้นแบ่งออกได้เป็นสามขั้นตอนคือการมอบตัวการเตรียมการและพิธีการการมอบตัว ผู้ประสงค์จะประกอบพิธีต้องไปมอบตัวกับพระอาจารย์ที่มุ่งหมายจะให้เป็นประธานในพิธีซสก่อนถ้าหากเป็นเด็กควรมีผู้ปกครองนำไปและหากเป็นนักเรียนกลุ่มใหญ่ควรให้ครูหรือผู้แทนของโรงเรียนนำรายชื่อ,อนักเรียนที่จะเข้าพิธีไปเท่านั้นไม่จำเป็นต้องนำตัวนักเรียนทุกคนไปเมื่อไปถึงพึงนำพานดอกไม้ทูบเทียน น้อมถวายแด่พระอาจารย์กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งถ้าเป็นการมอบตัวหมู่ครูหรือผู้แทนพึงปฏิบัติเช่นเดียวกันพร้อมกับถวายบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเข้าพิธีเมื่อกราบเสร็จแล้วนั่งพระเพียบประนมมือ เพื่อฟังข้อแนะนำและนัดหมายของพระอาจารย์ครั้นตกลงกำหนดการเรียบร้อยแล้วให้นิมนต์พระพิสุที่จะเข้าร่วมพิธีตามจำนวนที่ต้องการซึ่งอย่างน้อยต้องมีสีรูปรวมทั้งพระอาจารย์แล้วกราบปลาพระอาจารย์ด้วยเบญจางคัประดิษฐ์อีกสามครั้ง คือขั้นเตรียมการได้แก่การเตรียมสถานที่และเตรียมตัวของผู้แสดงตนการเตรียมสถานที่เป็นเรื่องของฝ่ายสง์เพราะพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามะกะนี้ควรประกอบขึ้นในวัดเป็นเหมาะที่สุดควรจัดในพระอุโบสถหรือบริเวณวิหารหรือสาลาก,การประเรียนก็ได้สำหรับสถานที่ในพิธีควรจัดโต๊ะหมู่บูชา มีพระพุทธรูปเป็นประธานพร้อมกับเครื่องบูชาซึ่งเป็นส่วนที่ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามาก,กะร่วมกันจัดหาเครื่องบูชานั้นจัดไว้เบื้องหน้าพระพุทธรูปถัดจากเครื่องบูชาออกมาให้จัดธรรมาทไว้สำหรับพระอาจารย์ให้โอวาทและจัดอาสนะสงไว้ด้านหลังของพระอาจารย์เรียงเป็นแถวหน้ากระดาน ฝายผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะควรเตรียมชุดขาวสำหรับใส่มาในพิธีเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์แต่ถ้าเป็นการแสดงตนเป็นหมู่เช่นนักเรียนหรือข้าราชการนิยมแต่งเครื่องแบบแต่ต้องถอดรองเท้าในเวลาเข้าพิธีนอกจากนี้ควรเตรียมเครื่องสการะสำหรับถวายพระอาจารย์เฉพาะตนด้วยได้แก่ผานดอกไม้ทูบเทียน หรือเตรียมเครื่องไทยธรรมไว้ถวายพระสงฆ์ในพิธีด้วยตามแต่จะศรัทธาสำหรับพิธีการการแสดงตนเป็นพุทธมามะกะนั้น เมื่อถึงเวลาประกอบพิธีพระอาจารย์และคณะสงฆ์จะดำเนินเข้าสู่พิธีกราบพระพุทธรูปแล้วนั่งประจำตามอาสนะที่ได้จัดไว้ตัวแทนผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะจะจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรยัยและกล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยด้วยการนั่งคุกเข่าประนมมือผู้นำจะกล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทที่ว่าอิมินาสกาเรณะและตามบทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยที่ว่านาโมตัสสัและอารหังสัมมาสัมพุทโธเมื่อบูชาพระรัตนตรัยครบแล้ว ึงเปล่งคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามะกะโดยผู้ข้าพิธีต้องเปล่งคำปฏิญาณตนฉะฉานต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งคำบาลีและคำแปลเป็นตอนๆจนจบคำปฏิญาณ เมื่อผู้แสดงตนกล่าวคำปฏิญาณจบแล้วพระสงฆ์จะกล่าวคำสาธุพ,พร้อมกันและพระอาจารย์ผู้เป็นประธานในพธิธีจะให้โอวาทในการปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะและให้พรที่ได้มีความตั้งใจที่จะกระทำความดีให้สมกับที่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เมื่อจบโอวาทแล้วผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะจะเปล่งเสียงสาธุการว่าสาธุแล้วนั่งคุกเข่าประนมมือกล่าวคำอาราธนาศินโดยพร้อมเพรียงกันจากนั้นตั้งใจรับไตรสรณาคมสามครั้งว่าพุทธังสรนังขจามิธรรมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิการกล่าวย้ำทวนถึงสามครั้ง เือเป็นการยืนยันความมั่นใจของผู้แสดงตนเป็นพุทธ,ธมามะกะว่าเต็มใจที่จะรับเอาพระรัตนตรัยมาเป็นสรณะที่พึ่งจริงๆและภายหลังรับศีลห้าแล้วกล่าวคำยืนยันขอสมาทานศีลห้าที่ว่าอิมานิปัญจสิกขาประธานิสมาธิยามิซ้ำอีกสามครั้งเช่นกันจากนั้นพระอาจารย์จะกล่าวอนิสงค์ของศีลผู้แสดงตนกราบสามครั้ง ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะถวายเครื่องททยธรรมทูบเทียนดอกไม้แล้วกราบตรงหน้าพระอาจารย์และกรวดน้ำพร้อมพระสงค์กล่าวอนุโมทนาและประนมมือตั้งใจรับพรเมื่อจบแล้วกราบสามครั้งเป็นเสร็จพิธี มามะกะแปลว่าผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตนพุทธมามะกะบุคคลแรกของชาวโลกคือพระอัญญาโกนธัญญะด้วยในวันเพ็ญเดือนแปดท่านและสหายทั้งสี่ได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกและได้เข้าถึงธรรม โดยได้รับพระพุทธเจ้าเป็นของตนและได้เปล่งวาจาขอบรนประชาอุปสมบทต่อหน้าพระพักจนบังเกิดพระสงฆ์องค์แรกของชาวโลกในวันอาสารหาบูชาอันยิ่งใหญ่นี้ชาวพุทธทุกคนต่างน้อมรำลึก ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระบริสุทธิที่คุณที่แจ่มกระจ่างแล้วจนเกิดปัญญาที่คุณได้ทรงตรัสรู้พระธรรมอันประเสริฐด,ด้วยพระองค์เองและด้วยพระกรุณาที่คุณต่อชาวโลกทรงประทานพระธรรมคำสั่งสอนจนบังเกิดสาวกองค์แรกที่ได้ทำหน้าที่สืบสารถ่ายทอดพระธรรม ให้ชาวพุทธได้รู้คุณค่าของการเป็นพุทธมามะกะผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดมาจนถึงทุกวันนี้วันอาสารหาบูชาจึงเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ชาวพุทธทุกคน ควรได้มีโอกาสกระทำพิธีพุทธมามะกะประดุจเดียวกับพระอัญญาโกนทัญญะที่ท่านได้ปฏิบัติในพุทธการโดยน้อมนําเอาพระธรรมที่ชี้ให้เห็นหนทางไปสู่ความสุขภายในตนมาปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนไตรัยภายในอันเป็นสรณะที่แท้จริงเมื่อเช้าพุทธทุกคนได้พบพระรัตนไตรยัยและเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในความสุขอันสมบูรณ จะบังเกิดแก่พุทธมามกะอย่างแท้จริง ศาสนาพิธีเรื่องบทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยการสวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นการทำจิตใจให้สงบเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยคือพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระธรรมและพระสงฆ์ เราควรสวดมนต์ไหว้พระในตอนเช้าก่อนเข้าห้องเรียนช่วงบ่ายหลังเลิกเรียนในตอนกลางคืนก่อนเข้านอนเราควรทำความเข้าใจกับความหมายของบทสวดมนต์และท่องจําบทสวดมนต์ให้ได้อรหังสัมมาสัมพุทธโธพะควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับแล้วซึ่งกิเลส รัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองพุทธังพระควรังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวาขาโตพระควตาธรรมโมพระธรรมเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธรรมมังนมัสสามิข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบสุปฏติปันโนพระควะโตสาวะกะสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังขังนามามิข้าพเจ้านามัสการพระสงฆ์ gra